ตอนนี้อยู่ที่ปั๊มปตทนะฮะกำแพงเพชรปั๊มสุดท้ายที่ออกจากตัวเมืองกำแพงเพชรตอนตีสองครึ่งนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องข้างบนถ่ายนะครับจะได้เห็นชัด แวะให้น้ำนะครับหลังจากที่คนกินข้าวเสร็จแล้วให้น้ำช้าง
ฮะฮะ ฮะ อะไรดิ อะไรดิ อะไรดิ
ตอนนี้เฮียชัยนำขบวนออกมาแล้วนะครับ ครับตอนนี้แวะ ให้น้ำน้องนะครับที่ปั๊มปตท อันนี้ปตทที่ไหนนะครับ ปตทเถินนะครับปตทเถินหนึ่งนะครับ นี่ครับป้ายปตทย้อนแสงหน่อยนะครับ <laughs> นี่ครับ มีทีมกู้ภัยมา รับแล้วนะครับไป อ่ามอเตอร์แลนซ์นะครับ จักรยานยนต์ฉุกเฉินทางการแพทย์นะครับที่คอยให้อำนวยความสะดวกกับ ช้างมาตลอดนะครับต้องขอบคุณมากๆครับ
ดื้อมากแรงเยอะมาก
<laughs> ดีมากแรงเยอะมาก <laughs>
ดึงมือเลย แบบนี้ แกงย่ำเข้าไป
เดี๋ยวก็หลังจากนี้นะครับ เราก็จะยิงยาวไปที่เชียงใหม่ ครับที่ทุ่งเกวียน ฮะลานกักกันสัตว์ทุ่งเกวียนแล้วก็ตรงเข้าเชียงใหม่เลยครับผม ขอเสียงหน่อยสิ อ่าขอเสียงหน่อย นี่สดชื่นนะครับขอเสียงละ อ่ะเสียงสวัสดี <laughs> กำลังกินอยู่นะครับ อันนี้พี่ควานช่วยกันประกบสองคนเลยนะครับมี ตาแซ่ซึ่งเป็นควานประจำนะครับแล้วก็มีผู้ช่วยคือ อ่า หยอยชูนะครับหยอยชูนี่เป็นควานของพลายบัวทอง ต้องขอบคุณทุกๆฝ่ายนะครับทุกๆท่านที่ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีในการเดินทางของ พลายนกแก้วในครั้งนี้ครับอีกไม่นานครับจะถึงบ้านใหม่พลายนกแก้วแล้วครับ ครับ กินใหญ่เลยนะครับ